ตัวไหนครับ
สวัสดีครับทัพไทยยุทธการมวยไทย
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองสัปดาห์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรภูตะวัน
ใกล้ที่เดิมเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าสอนเรามั่ง
มีคุณเดชครับแล้วครับหน้า
ก็พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบสี่
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหมเนมาเคยต่อยกันมาครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ต่อยวันนี้ตะวันนา
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนเข้ามาวันนั้นชนะกันไหนแบบขาดหรือว่าเบียดเบียดกัน
ขาด
ขาดเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบสี่สิบครึ่งเหรอวันนี้ต่อยที่เท่าไหร่
สี่เอ็ดครึ่งครับ
เท่าเดิมเลย
ครับ
แล้วเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านขาด
มาผ่านเลยมาสบายๆเลยเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยไหนมา
ครับ ตะวันนาครับ
วันนั้นต่อยกับ
อัจฉริยะเล็ก
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเหมือนกันอีกวันนั้นเวทกี่กิโล
สี่สิบเอ็ดครึ่งครับ
ก็เวทนี้เลยเหมือนเดิมแล้ววันนี้ก็มาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
จำได้
ไม่ให้เกิดเลยใช่ไหม
ครับ
อ้าวไฟนี้คุมมากี่กิโล
สองกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
สี่สิบไปครับ
คนจังหวัด
ราชบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยนะช่องสามนะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ